ยิ้มเลยเต้ยจรินพรขอเป็นพี่สาวคนโตของคุณจุนแฟนๆแซวกลมกลืนมากเต้ยจรินพรแชะภาพน่ารักถ่ายกับครอบครัวของเคนหน่อยยกให้เป็นพี่สาวคนโตของบ้านไปแล้วเป็นภาพที่น่ารักมากๆเมื่อนางเอกสาวเต้ยจรินพรมาร่วมแจมปาร์ตี้เล็กๆกับครอบครัวของเคนธีรเดชหน่อยบุษกรและลูกชายสุดหล่ออีก2คนน้องคุณน้องจุนเพราะมาบ่อยจนมีความสนิทสนมกันแบบเหนียวแน่นหากมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่เต้ยจะมาเฮฮาด้วยเสมอจนเคนหน่อยยกให้เป็นลูกสาวคนโตไปเลยและจากภาพดังกล่าวนี้เองทำให้ความน่ารักของพี่น้องต่างวัยที่ตอนนี้เด็กๆเริ่มโตทันพี่เต้ยพี่สาวไปแล้วซึ่งจากคลิปที่หน่อยบุษกรได้เก็บมาฝากนั้นเป็นการยืนเข้าแถวเรียงลำดับความสูงโดยแม่หน่อยได้เขียนบรรยายไว้ว่าพี่คุณยังไม่14พี่จุนยังไม่12แต่ความสูงเริ่มขยับไปเยอะมากๆเรียกว่าโตทันพี่สาวไปเยอะเลยหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักจริงๆพี่สาวน้องชายรวมอยู่ด้วยแล้วดูกลมกลืนเป็นที่สุดขอขอบคุณภาพคุณ_จุนเต้ยจรินพรภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ